โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับผม NonghXmp เหมือนเดิมนะครับ เราอยู่กันในเกม Pokeland คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มารีวิวขาย ไอ ดี นะครับ ไอ ดี นี้เป็นของเซิร์ฟนอกนะครับ ซึ่งก็คือ ไอ ดี ของแอดมินกลุ่มนั่นเองเนาะพอดีเขาเพิ่งทักมาบอกผมนะว่าให้ช่วยรีวิวขาย ไอ ดี นี้ด้วยเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับว่า ไอ ดี เนี้ยทำไมถึงอยากขายนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ย้ำนะครับว่าราคา ไอ ดี นี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูอันดับก่อนนะครับ อันดับนี้อยู่ที่อันดับที่สามนะอ่าค่าพลังโดยรวมนี่อยู่ที่ สองร้อย ล้านนะครับ โอเคอ่ามาดูรายละเอียดของโปเกมอนนะครับเอากดผิดโทษที <laughs> อ่าหลักๆนะครับก็จะเป็นซาเชียนซามาเซนต้านะครับอ่ามีโฮโอเนาะแล้วก็ตัวนี้มันชื่ออะไรวะเนี่ยอ่าเมลเมทัลนะครับที่เป็น master มีมิวทูเรโซแนนนะครับเออจะติดอ่างทำไมวะเนี่ยแล้วก็มีดาร์กมิวทูนะครับมีแบ็กไบท์เนาะที่เป็น master นะครับแล้วก็มีอ่ายูโนวาคิวเลมนะที่เป็น master แล้วเนาะอันนี้ก็จะมีการ์ดอนนะครับ master อ่าที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับอ่ามีอาเซอุสที่เป็น master ด้วยนะครับอ่าแต่ที่ใช้หลักๆเนี่ยจะเป็นสามทีมนะโอเคเดี๋ยวผมจัดให้ดูนะครับแป๊บนึงอ่าทีมหลักนะครับประมาณนี้เลย ค่าพลังอยู่ที่สองร้อยล้านนะครับตัวหลักๆเนี่ยจะเป็นซาเชียนนะครับที่เป็นตัว damage หลักนะแค่ตัวเขาตัวเดียวเนี่ยก็พลังหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับแค่เขาตัวเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูค่า status คร่าวๆนะครับคือ ไอ ดี เนี้ยที่ราคา หนึ่งหมื่น ก็เพราะว่าตัวซาเชียนนี่แหละนะครับเพราะว่าเขาอัดให้กับตัวซาเชียนอย่างเดียวเลยส่วนทีมที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ damage หลักเนี่ยจะเป็นอ่ายูโนวาคิวเลมนะครับส่วนทีมที่สามจะเป็นแบบนี้นะอันนี้เขาจัดผิดนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ดูอ่าทีมที่สามเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทีมที่สามเนี่ยทำไมเขาถึงจัดแบบนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะรีวิวทีมนี้นะครับแต่คลิปนี้รีวิวขาย ไอ ดี เกมก่อนนะ โอเค สามทีมหลักก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ เห็นไหม ค่า status ของซาเชียนเนี่ย speed นะครับ อยู่ที่สองล้านสองแสนนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็มีอะไรอีก อาอาวุธนะครับ อาวุธเป็นสองดาวแล้วนะครับ ก็คืออาวุธประจำตัวเขานะ เป็นอาวุธดาบนะครับ ในส่วนของการเรียน skill นะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำเต็มแบบครบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะ มาดูที่อาวุธไอประดับสิเออ ประดับนะครับ เป็นประดับเซตโฮโอนะครับ เป็นเซตโบแดงด้วยนะ อันนี้ก็อัพมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะ อ่า มันจะมีเซตโฮโอที่เป็นโบแดงอันนึงนะครับ แล้วก็เซตเอ่อ ทันเดอร์นะครับ ที่เป็นโบแดงอันนึง แล้วก็เซตโฮโอที่เป็นธรรมดาเซตหนึ่งนะครับ จะมีทั้งหมดสามเซตเนาะ โอเค อันนี้ก็รายละเอียดคร่าวๆนะครับ ที่เหลือนี้จะเป็น อาวุธนะครับ อาวุธก็จะมีหนึ่งดาวสามอันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นบวกเก้าซะส่วนใหญ่นะครับที่เหลือเป็นบวกเก้านะ โอเค ต่อมาคือค่า status ของโฮโอนะครับ speed อยู่ที่ สี่แสนนะ การเรียน skill นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ที่เหลือก็อัพเลเวลเพิ่มเนาะ ประดับนี้ใส่เป็นเซตทันเดอร์นะครับต่อมาก็คือซามาเซนต้านะครับ อันนี้ค่า status ไม่เท่าไหร่นะ speed อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น นะ เพราะว่าเอามาใช้ combo เฉยๆนะ ในส่วนของการเรียน skill ก็ใส่ครบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่อัพเลเวลเพิ่ม ส่วนประดับที่ใส่เนี่ยจะเป็นเซต กราวนะครับ เซตป้องกันนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวเมลเมทัลนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวรับ damage นะเพราะว่าเอาไอตัวสีแดงๆอ่ะนะครับ ไม่รู้มันชื่อตัวอะไรนะ ไม่รู้ว่ามีเปล่า อ่า ไอตัวนี้นะครับเอามากดใช้ตัวที่เหลือ เอาไอตัวเนี้ยกดออกมาก่อนนะครับ แล้วไอตัวเมลเมทัลเนี่ยมันก็จะสามารถปล่อยใช้ skill ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ คือโปเกมอนหลักๆนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ อ่า ส่วนที่มันแพงเนี่ยเพราะว่าค่า status ของซาเชียนนะครับ ดูดิ speed มันอยู่ที่สองล้านนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูค่าไบแม็กนะ ไบแม็กเนี่ยอัดไปประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะครับ ความเร็วนะ ส่วน damage เนี่ยอัดไป หมื่นสี่พัน นะครับ โอ้โห ก็ถือว่า เยอะมากๆนะครับ ไม่รู้ว่า หมดไปเป็นล้านแล้วหรือเปล่านะครับ ในส่วนของไบแม็กนะไม่ใช่ราคา ถ้าเป็นราคาเนี่ยไม่รู้ว่าหมดไปเท่าไหร่ก็น่าจะหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาขายแค่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เนาะ เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ผมไปดูคร่าวๆนะครับ มาดูที่อะไรต่อวะ อ่า โอ้ อันนี้ดาวปรารถนานะครับ <laughs> เห็นไหม อันนี้คือ สีทองนะครับ สีทองล้วนเลยนะ โอ้โห ถือว่าครบองค์ประกอบนะ ครบเสร็จแล้วนะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า ก็ถือว่าโอเคเนาะ ที่เหลือก็อะไรล่ะ อันนี้สร้อยนะครับ สร้อยมือแซดนะครับ อ๋อ เปิดเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่อัพเพิ่มนะ โอเค ประมาณนี้ อัพไป ห้าหก อันละ แล้วก็แต้มพรสวรรค์นะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เห็น อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค แต้มพรสวรรค์นี่ก็เขาอัพหลักๆให้สองช่องแล้วนะครับ ช่องสามกับช่องสี่เนี่ย เพื่อนๆสามารถอัพเพิ่มได้เนาะ โอเค มีอะไรอีก อะตอมโลตอม อ่า โลตอม โลตอมนี่ก็เวลเต็ม max แล้วนะครับ เลเวลเจ็ดสิบนะ ก็เป็นกรอบสีทองทั้งหมดนะครับ อ่า มีอะไรอีกวะเนี่ย อืม น่าจะหมดแล้วนะผมว่า <laughs> ในส่วนที่เป็นแบบรายละเอียดหลักๆนะครับ ประมาณนี้เลย อ่า ก็ถ้าใครสนใจทักเข้ามาถามได้นะครับ จริงๆทีมหลักอยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะ ถ้าไม่ชอบโฮโอก็โอนโฮโอเนี่ยมาใส่ให้กับ มิวทูก็ได้นะ ที่เป็นร่าง Resonance นะ เพราะว่าร่างนี้มันก็แรงเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยแรงมากนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ แรงจริง แต่ เอามาใส่เป็นโฮโอก็โอเคเหมือนกันนะ เพราะว่าใช้เป็นทีมไฟนะครับ ก็คือทีมนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะรีวิวในคลิปต่อไปเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ ต้องการข้อมูลหรือว่าความรู้ในส่วนไหนก็ทักเข้ามาใน เพจ Facebook นะครับ เม้นใต้ YouTube เนาะ หรือว่าในกลุ่มพูดคุยนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้เนาะ ถ้าใครสนใจ ไอ ดี ตัวไหนอยากได้ ไอ ดี ราคาประมาณไหนนะครับ ทักมาสอบถามกันได้ นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ